นี่คือร้านกุ้งอบวุ้นเส้น ปูอบวุ้นเส้น และก็หลากหลายเมนูอบวุ้นเส้นที่หลายคนบอกว่านี่แหละคือของจริงนะครับ ที่สุดของอบวุ้นเส้น ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพอคิเช่นครับ ร้านอยู่ถนนศรีนครินทร์ในตลาดศรีนครินทร์มาร์เก็ตนะครับ ตรงข้ามพาราไดซ์พาร์คก่อนถึงสถานีรถไฟฟ้าสวนหลวงร9ครับ มีที่จอดรถเยอะมากครับ ขับเข้ามาได้เลย จอดหน้าร้านก็ได้หลังร้านก็ได้นะครับ เป็นร้านเปิดใหม่แต่ว่าสูตรอาหารต่างๆเนี่ยยกมาจากภัตตาคารเลยครับ โดยเฉพาะเมนูอบวุ้นเส้นต่างๆ ทั้งกุ้งลายเสือ ปูเนื้อ ปูไข่ ปูก้อน หอยเชลล์เอามาทำอบวุ้นเส้นได้หมดเลยนะครับ ที่นี่บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยครับผม ร้านนี้เป็นห้องแอร์บรรยากาศก็เรียบง่ายสบายๆ เมนูค่อนข้างเยอะนะครับ มีปูมีกุ้งสดๆ อาหารทะเลซีฟู้ดทุกอย่างเนี่ยใช้ของสดของเป็นทั้งหมดนะครับ มีปูเนื้อปูไข่เป็นๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็เมนูอบวุ้นเส้นเนี่ยจะมีหลากหลายมาก เดี๋ยวเราจะขอเข้าครัวไปดูด้วยว่าเขาทำกันยังไงนะครับเขาเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำปูไข่อบวุ้นเส้น เมนูแนะนำของทางร้านด้วยนะครับ เริ่มจากเตรียมปูก่อนนะครับ เป็นปูไข่เป็นๆเลยเอามาตัดแต่งทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เตรียมไว้ตรงนี้ ในหม้อนี้ก็จะวางมันหมูลงไปเพื่อไม่ให้มันติดกระทะนะครับ แล้วก็จะช่วยให้ความหอมด้วย แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องอบวุ้นเส้นก็จะประกอบด้วยกระเทียมไทยนะครับ มีพริกหอมชวงเจีย พริกไทย รากผักชี ก้านผักชี แล้วก็ใบผักชีครับผม ใช้ 3 ส่วนของผักชีเลยนะ อันนี้นะครับเป็นเครื่องผสมซอสเขาจะผสมเตรียมไว้ในนี้หมดเลยนะ ที่นี่เขาจะเป๊ะมากเรื่องส่วนผสมนะครับ ต้องชั่งตวงวัดทุกอย่าง กดออกมา 1 ปั๊มแบบนี้แล้วก็ต้องเอามาชั่งอีกนะครับเพื่อให้รสชาติออกมามาตรฐานเหมือนกันทุกหม้อ อันนี้เป็นซอสที่มีเครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่างแล้วนะครับ กับอีกอันนึงที่เป็นซุป อันนี้เป็นซุปน้ำขิงนะครับ ต้องเอามาชั่งอีกเหมือนกัน แล้วก็เอามาเทรวมกันเตรียมไว้นะครับ ส่งต่อไปที่หน้าเตา ขั้นตอนแรกนี่เขาก็จะตั้งไฟอบมันหมูให้กรอบ แล้วก็มีน้ำมันออกมานิดหน่อย จากนั้นนะครับก็เทเครื่องลงไปอบในหม้อก่อนนะครับ พวกรากผักชีกระเทียมพริกไทยต่างๆ ปิดฝาไว้ ทุกขั้นตอนต้องมีการจับเวลาแบบนี้เลยนะครับ พอได้เวลาแล้วก็ลงปูครับ อันนี้เราเลือกได้ว่าจะเอาไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ วางลงไปแล้วก็ปิดฝาอบให้ปูสุกนะครับ ตักเอาส่วนที่เป็นไข่ออกก่อน จากนั้นก็เติมส่วนผสมของน้ำซุปและเครื่องปรุงลงไป แล้วก็อบต่อให้เดือดแบบนี้นะครับ เอาปูขึ้นแล้วก็ใส่วุ้นเส้นอบแห้งลงไปครับ เป็นวุ้นเส้นที่ทางร้านเขาสั่งทำพิเศษ มีความเหนียวนุ่มมาก จัดการให้วุ้นเส้นกับเครื่องปรุงมันเข้ากันดี แล้วก็ใส่ปูกลับลงไปอบต่อครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นหอมครับ มันไม่ง่ายเลยนะครับ อันนี้คือปูอบวุ้นเส้นของแท้เขาต้องทำแบบนี้เลยครับ เปิดฝาปิดฝาอย่างเงี้ยบ่อยมากครับ เดี๋ยวนี้หลายร้านก็ลดขั้นตอนเอาไปผัดเลยก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน แต่ดั้งเดิมเลยต้องแบบนี้ครับผม ก็ได้ออกมาแล้วเป็นปูไข่อบวุ้นเส้นครับ หม้อนี้ราคา 450 บาท ได้มาแล้วพร้อมกับเมนูอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันทีละเมนูเลยดีกว่า ว่ากันไปทีละอย่างนะครับ เอาปูอบวุ้นเส้นก่อนนี่แหละร้อนๆเลยนะครับ ไข่ปูแน่นมาก ต้องกินเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็ง วุ้นเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มนะครับ หอมรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็พริกหอมแล้วก็ขิงนะครับ สีจะไม่ได้เข้มมาก แต่ว่ารสชาติเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดขาดมากครับ มันกลมกล่อม มันพอดี กลิ่นซีอิ๊วไม่แรงน้ำมันงาไม่แรงนะครับปูสดมากอร่อยจริงสมคำร่ำลือครับมาดูหม้อนี้กันบ้างครับอันนี้เป็นกุ้งลายเสืออบวุ้นเส้นนะ310 บาทก็ทำเหมือนกับปูเมื่อกี้เลยนะครับกุ้งสดเนื้อตึงกรอบมากแล้วก็มันก็จะหอมอบอวนกันคนละแบบกับปูนะครับนี่คือเสน่ห์ของการอบในหม้อส่วนอันนี้นะครับเป็นปลากระพงอย่างที่บอกว่าที่นี่เขาใช้เป็นปลาเป็นนะครับปลากระพงก็ช้อนขึ้นมาสดๆแบบนี้เลยจัดการเรียบร้อยแล้วก็นึ่งเลยครับถ้าปลาสดๆนึ่งไฟแรงเนี่ยเนื้อมันจะออกมาฟูแบบนี้เลยครับจากนั้นก็ราดด้วยน้ำนึ่งมะนาวสูตรเด็ดเผ็ดเปรี้ยวแซ่บเนื้อปลาดีมากๆไม่คาวเลยแม้แต่นิดเดียวครับตัวนี้450 บาทนะอันนี้เป็นต้มยำปลากระพงนะครับเป็นเนื้อล้วนใช้ทั้งตัวทำเป็นต้มยำน้ำใสสดคล่องคอแบบไม่ต้องเผ็ดมากครับผมหม้อนี้520 บาทแล้วก็อันนี้เป็นหอยแครงลวกเป็นๆเลยครับลวกแบบมีเดียมแรแกะให้ด้วยครับตัวใหญ่ใช้ได้เลยแล้วเนื้อก็สดหวานมากจานนี้230นะครับและถ้าใครอยากได้ความอิ่มหนักท้องหน่อยเนี่ยก็ต้องข้าวผัดครับที่นี่มีข้าวผัดกุ้งปูจานใหญ่ครับอันนี้เป็นรวมกันมาเลยนะทั้งกุ้งปูที่ใส่มาทั้งปูและกุ้งชิ้นใหญ่ๆสะใจกันมาเลยครับราคา700 บาทแล้วก็เมนูที่เหมือนจะง่ายๆแต่อร่อยทำเองทีไรไม่เคยได้แบบร้านเลยเนี่ยก็คือนี่ครับกะหล่ำปีทอดน้ำปลาครับ130 บาทนะครับแล้วก็เมนูไฟลุกอีกอันนึงก็คือกระเฉดไฟแดงที่ใช้ยอดผักกระเฉดผัดด้วยไฟแรงไฟลุกแบบนี้นะครับทำให้ผักเนี่ยยังกรอบอยู่นะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมกระทะจานนี้130 บาทแล้วก็จะมีหอยจ้อครับกรอบๆข้างในเป็นเนื้อปูแน่นๆรสชาติเข้มข้นหอมพริกไทย5ลูก160 บาทปิดท้ายด้วยของหวานเป็นขนมลูกตาลพุดดิ้งครับผมร้านนี้ย้ำอีกครั้งว่าเมนูอบวุ้นเส้นต้องลองครับอร่อยจริงแนะนำเลยนะครับอันนี้รวมถึงซีฟู้ดทุกอย่างก็สดรสชาติอร่อยบริการดีนะครับร้านพอคิทเช่นที่สุดของอบวุ้นเส้นเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เปิดตั้งแต่4โมงถึง4ทุ่มส่วนวันเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ 11โมงครึ่งถึง4ทุ่มครับพิกัดและรายละเอียดลงไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ